โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ครับ ผมตั้งใจจะมาเปิดกล่องที่ตัวเองเคยเปิดแล้วแล้วยังไม่ได้ของนะ ก็คือชุด ตัวสับปะรดอันนี้นะครับ เดิมเนี่ยผมตั้งใจจะมาเปิดตามเก็บเงียบๆคนเดียว แต่ว่าผมได้ยินมาว่าเวลาที่กล่องมันใกล้จะหมดอายุแล้วครับ ยิ่งเหลือเวลาน้อยลงเท่าไหร่เนี่ย เรามีโอกาสได้ของที่เราอยากได้หรือว่า drop ของดีๆมากขึ้นนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่า ผมก็เลยจะมาอัดคลิปดู แล้วก็เปิดไปพร้อมกับเพื่อนๆเลยดูว่าเรามีโอกาสได้มากขึ้นไหมนะครับ หลังจากที่กล่องเนี่ยใกล้จะหมดอายุแล้ว โดยของในนี้ครับ เราได้มาหมดทุกอย่างแล้วนะครับ เหลือแค่ชุดสับปะรดชุดเดียว ถ้าผมได้ชุดสับปะรดก็คือจะหยุดเปิดทันที โดยงบที่ผมนำมาวันนี้นะครับ ก็คือ 8,400 UC เปิดได้ทั้งหมด 15 ครั้ง ก็มาดูกันว่า 15 ครั้งเนี้ยจะมีสักครั้งไหมนะ ที่เราจะได้ชุดสับปะรดชุดนี้นะ ป่ะนะเรามาลองดูกันเลยครับ เดี๋ยวเราจะเปิดแบบข้ามไปเลยนะครับ เราจะไม่ดูเลยนะ เพราะเราจะไปลุ้นในการเปิดชุดสับปะรดกัน ข้ามเลย เปิดได้มา1ครั้งแล้วนะครับ 3 4 5 โอเค เดี๋ยวผมจะเปิดทีละ5ครั้ง มาลองดูครั้งที่1กันครับว่าผมจะได้ชุดสับปะรดหรือเปล่า ถอดให้หมดเลย เหลืออันนี้อันเดียว โอเค เริ่ม โอ้ยครั้งที่2ครับ ออก ครั้งที่3ครับ สับปะรด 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 ครั้งที่4ครับ โอ้ยใจเย็นๆ ครั้งที่5โอเค 5 ครั้งแรกไม่ได้นะครับ แต่เราจะไปเร็วๆเลยนะ ที่2 3 4 5 โอเคครับ เรามาดูครั้งที่1กัน ครั้งที่6โอ้โห ได้แล้ว โอเค ในที่สุดก็ได้สักที ยังเหลือ UC อีก 3,000 อ่ะ ถือว่าผมได้ชุดที่ผมต้องการแล้วนะ ต้องการจริงๆ เราใส่กันเลยครับ กางเกง จำได้ว่ามีกางเกงอยู่ รองเท้า ถาวรด้วย ทรงผม แล้วก็ แว่นสับปะรดนะครับ โอเคเลย ผมได้ ชุดที่ผม ผมได้ชุดที่ผมอยากได้แล้วนะ ก็ สรุปนะครับ ผมเติมไป 8,400 UC ผมยังเหลืออีก 3,000 นะ ก็คือผมเปิดกล่องไปทั้งหมดอะ 6 กล่อง ก็ได้ชุดตัวนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ผมยังเปิดได้อีก 4 ครั้งนะเนี่ย ก็คง ไปเปิดซ่อมเล่นๆนะครับ เพราะตอนนี้ผมได้มาหมดแล้วนะครับ ตอนนี้กล่องตัวสับปะรดเนี่ยยังเหลือเวลาอีก ประมาณ 11 ชั่วโมง ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะมาเปิด หรือลุ้นชุดไอเทมที่เรายังไม่ได้เนี่ย ก็ลองมาเสี่ยงโชคกันดูนะ โอเค คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ